อ้าวสวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาพาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เกี่ยวกับการหาว่าคู่อันดับต่อไปนี้นั้นเป็นฟังก์ชันหรือเปล่านะครับสำหรับข้อที่ 1 มาดูกันเลย โจทย์เขาก็จะบอกว่าเซตของ A นี้ก็จะมีเซตของคู่อันดับ 1p 3p แล้วก็ 2r เนาะแล้วก็จะเอาคู่อันดับนี้มาแยกเป็นโดเมนกับ range ก็คือสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังนั่นเอง โดเมนก็คือเลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ แล้วก็มาเขียนเป็น 1 1 2 3 ส่วน range ก็จะมี p มี p แล้วก็มี r ก็คือมี p กับ r นั่นเอง จากนั้นเราก็มาจับคู่อันดับนะครับว่ามันจับคู่กันยังไง อย่างเช่น สมาชิกตัวแรกคือ 1 กับ p แล้วก็โยงลูกศรนะครับ 1p แล้วก็ 3p 3 คู่กับ p จากนั้นก็ 2r ก็คือ 2 คู่กับ r แล้วเราก็มาพิจารณานะครับว่า สมาชิกตัวหน้าจับคู่กับสมาชิกตัวหลังแค่ตัวเดียวหรือเปล่า อันแรกนี้ก็ 1p อันเดียวถูกต้อง 2r ก็อันเดียวถูกต้อง 3p ก็อันเดียวก็คือสมาชิกตัวหน้า มีลูกศรชี้ไปหาสมาชิกตัวหลังแค่เส้นเดียวนั่นเอง ดังนั้นเซตของคู่อันดับของข้อที่ 1 นั้นเป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าสมาชิกของโดเมน 1 ตัวจับคู่กับ range แค่ 1 ตัวนั่นเองมาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ก็จะมีสมาชิกก็คือโดเมนก็จะมี p กับ r นะครับ ส่วน range ก็จะมี 1 3 2 นั่นแล้วก็มาเขียนไว้ PR อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1 2 3แรกคือ p จับคู่กับเลข 1 นะครับ ก็ p ชี้ไปหาเลข 1 แล้วก็ p 3ก็ p จับคู่กับเลข 3 แล้วก็ r 2ก็ r จับคู่กับเลข 2 แล้วก็มาพิจารณาการจับคู่นะครับ สมาชิกของโดเมนก็คือ p นั้นชี้ไปหาสมาชิกของ range ถึง 2 ตัวคือเลข 1 กับเลข 3 อันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับ ไม่ได้จับคู่แค่ตัวเดียว ส่วน r นี้ชี้ไปหาเลข 2 แค่ตัวเดียวก็ถือว่าผ่าน ดังนั้นเซตของคู่อันดับของข้อที่ 2 นี้ก็ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกของโดเมน 1 ตัวก็คือ p จับคู่กับ range 2 ตัว ก็คือจับคู่กับเลข 1 กับเลข 3 นั่นเอง ดังนั้นข้อที่ 2 นี้ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับมาดูข้อที่ 3 กัน ข้อนี้ก็อาจจะแปลกใหม่ซะหน่อย เพราะจะเป็นแบบบอกเงื่อนไขนั่นเอง ก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x จะมีค่าเท่ากับ y ยกกำลัง2บวก7ข้อนี้ครูก็จะมาทำเป็นตารางนะครับ สังเกตคือค่า x ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามค่า y นะครับ เราก็จะกำหนดค่า y ขึ้นมาก่อน ที่จริงค่า y นี้ก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะครับ แต่ในที่นี้ครูก็จะยกตัวอย่างมาแค่บางส่วน ก็คือครูก็จะเอาเลข 1 2 3 4 กับ 0 ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ประมาณว่าเราก็จะเอามาทั้งจำนวนเต็มบวก แล้วก็จำนวนเต็มศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบนะครับ เพื่อให้มีความหลากหลายนั่นเองสมมติในบรรทัดแรกก็คือครูก็จะกำหนดให้ <laughs> y มีค่าเท่ากับ 1 x ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ยกกำลัง2บวก7ตามสูตรข้างบนนะครับนี่ครับ y ยกกำลัง2บวก7ก็จะกลายเป็น 1 ยกกำลัง2บวก7ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองถ้า y เท่ากับ 2 ก็กลายเป็น 2 ยกกำลัง2บวก7ก็จะมีค่าเท่ากับ 11 y เท่ากับ 3 x ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง2บวก7ก็จะได้ 16 ถ้า y เท่ากับ 4 ค่า x ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 ยกกำลัง2บวก7ก็จะได้ 23 มาดูตรงนี้กัน อันนี้ให้ y เท่ากับ 0 ค่า x ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ยกกำลัง2บวก7ก็จะได้เท่ากับ 7 ถ้า y เท่ากับลบ1 x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1ยกกำลัง2บวก7ก็จะได้ 8 ถ้า y เท่ากับลบ2 x ก็จะได้เท่ากับ 11นะ y เท่ากับลบ3 x ก็จะได้เท่ากับ 16 ถ้า y เท่ากับลบ4 x ก็จะมีค่าเท่ากับ 23ถ้าเรามาสังเกตข้อมูลของ x นะครับ สังเกตคือเลขมันจะซ้ำกันนะครับนี่เห็นไหม8 11 16 23 8 11 16 23 เลขมันจะซ้ำกันทั้งที่ค่า y นั้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือค่า y เป็นจำนวนเต็มบวกกับค่า y เป็นจำนวนเต็มลบในตัวเลขเดียวกัน แต่ว่าได้ค่า x เท่ากัน เพราะว่าตัวเลขมันยกกำลังสองนั่นเองทีนี้เราก็จะมาเขียนเป็นคู่อันดับนะครับโดเมนกับ range โดยที่โดเมนก็จะเป็นค่าของ x ส่วน range ก็จะเป็นค่าของ y นะครับ เพราะว่าในโจทย์ข้างบนนี้เขาบอกว่าเป็นคู่อันดับ x y นั่นเอง ดังนั้น x ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกตัวหน้า ส่วน y ก็จะเป็นสมาชิกตัวหลังแล้วก็จะเขียนค่า x ที่เราหาได้นะครับ ค่า x ก็จะมี 7 8 11 16 แล้วก็ 23 <coughs> เพราะว่าข้างบนนี้ตัวเลขมันซ้ำกัน เราจึงเขียนแค่รอบเดียวนะครับ ก็จะกลายเป็น 7 8 11 16 23 ส่วน range ก็คือค่า y ก็จะมีค่าเท่ากับลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3 4 จากนั้นก็จะมาจับคู่นะครับว่ามันเป็นจับคู่กันยังไง อย่างเช่น ถ้า x เท่ากับ 7 y จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือถ้า x เท่ากับ 7 y ก็จะเท่ากับ0แล้วก็โยงลูกศรเลข 7 ไปหาเลข 0 เลย ส่วนเลข 8 ถ้า x เท่ากับ8 x เท่ากับ 8 ค่า y ที่เป็นไปได้ก็จะมี 2 ค่านะครับ ก็คือ 1 กับลบ1แล้วก็จะจับคู่เลย 8 ก็จะคู่กับ 1 กับลบ 1 ส่วน 11 ก็จะคู่กับลบ2กับ 2 ส่วน 16 ก็จะจับคู่กับลบ3กับ 3 ส่วน 23 ก็จะจับคู่กับลบ4กับ 4ทีนี้แล้วก็จะมาพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันหรือเปล่านะครับ โดยดูที่สมาชิกตัวหน้าว่าจับคู่กับสมาชิกตัวหลังแค่ตัวเดียวหรือเปล่าอย่างเลข 7 นี้จับคู่กับ 0 แค่ตัวเดียวก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ส่วนเลข 8 11 16 แล้วก็ 23 นี้จะจับคู่ทีละ 2 ตัวเลยนะครับดังนั้นข้อนี้นั้นไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง เพราะว่าสมาชิกของโดเมนไม่ได้จับคู่กับ range แค่ตัวเดียวสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคาบนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับครูแค่พาทำแบบฝึกหัดเฉยๆครับ ขอบคุณครับ